สวัสดีครับ วันนี้เรามาพบกับ kawai รุ่นใหม่เลยนะครับ รุ่นล่าสุดเลยที่จะขายในปี สองพันยี่สิบหก นะครับผมอ่าตัว kawai ตัวนี้ออกมาเป็นรุ่นซีรีส์ CX นะ ตัวนี้เป็นน้องเล็กของเขาเลย CX หนึ่งศูนย์สอง จากประสบการณ์การขายเปียโนนะ CX หนึ่งศูนย์สอง เนี่ย ผมรับรองว่าในปี สองพันยี่สิบหก เนี่ย จะต้องเป็นรุ่นเรือธงของ kawai อย่างแน่นอน เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างอ้อตัว kawai ตัวนี้ครับ CX หนึ่งศูนย์สอง มาด้วยกัน สอง สีนะครับ ก็คือสีขาวแล้วก็สีดำ วันนี้เรามาแกะตัวสีดำให้ดูกันว่าตัวสีดำหน้าตาความสวยงาม ลักษณะรูปร่างเป็นยังไง ไปดูกันครับ นี่ก็จะแพ็คมาอย่างดีเลยนะครับผม สินค้าที่เราจะส่งเนี่ยก็จะเป็นตัวใหม่แกะกล่องทุกกล่องแบบนี้เลยนะ จะไม่มีการเอาตัวชงตัวโชว์ไปให้ลูกค้านะครับผม นี่ใหม่ๆแบบนี้เลย เปิดใหม่ๆ แกะมาแบบนี้เลยครับ แพ็คแน่นหนานะ สไตล์ kawai เลย ตัวนี้ รับรองในปี สองพันยี่สิบหก จะต้องเป็นรุ่นที่ขายดีมากๆของ kawai เลยครับผม ตัวนี้ค่าตัวอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน นะ ครับ CX หนึ่งศูนย์สอง B B ก็คือสี black นะ ตัวนี้เป็นแผ่นไม้หลัง เดี๋ยวเราโอไว้ก่อน มีขาสองฝั่งนะ มีขาสองข้างนะครับ ครับ ก็จะมีเขียนบอกเหมือนกันปะ sideboard CX หนึ่งศูนย์สอง ตัวนี้เป็นขาด้านซ้ายกับด้านขวานะ ยึดน็อตตัวนี้มาให้แล้วสบายครับ ประกอบง่ายนะตรงโฟมตัวนี้นะ ก็จะมีถุงน็อต มีถุงใส่น็อตนะ ตัวนี้เป็นที่แขวนหูฟังนะครับ มีให้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ ลูกค้าบางท่านอาจจะหาไม่เจออยู่ตรงนี้ แล้วก็ในกล่องนะ ด้านข้างก็จะมีเก้าอี้ kawai ด้วยนะครับ รุ่น ดับเบิลยู บี สิบ สีเดียวกับตัวเครื่องนะ ส่วนในตัวนะ พอเราแกะอะไรออกมาแล้ว ก็จะมีตัวเครื่อง จะมีตัวคาน pedal นะ ตัวคานตัวนี้ก็จะมี pedal สามทางติดมาอยู่ด้วยเลย ที่เคยเห็นเหมือนกันนะ นี่เราก็เห็นพร้อมกันเลยของเพิ่งมาร้อนๆเลย อืม โอเค สีแบบสีดำนะ สีดำด้านนะครับ ผิวสัมผัสค่อนข้างดีเลยนะ ค่อนข้างเนียนมือ ดูเนียนกว่า KDP เจ็ดสิบห้า แบบเยอะมากๆเลยอะโดยส่วนตัวผิวสัมผัสมีความสำคัญนะ มันทำให้ดูเปียโนดูหรูหรา แอบดูตัวคีย์นะอ้อเป็นคีย์ด้านนะ โอ้ ดีมาก touching ดีมาก ค่อนข้างว้าวเลยนะ ดีอะไม่ไม่ไม่กรอบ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 เหมือนรุ่นเก่าๆ Hammer Action จ๋าๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเราเอามาประกอบกัน ก็จะเริ่มจากตัวคาน pedal นะ ตัวคาน pedal
อย่าลืมแกะตรงนี้นะครับผม
แกะสายตัวนี้นะครับ คานตัวนี้ค่อนข้างใหญ่นะ ครับระยะคานตรงนี้ ดูใหญ่กว่าเดิมนะมันจะมีน็อตตรงนี้นะ จะมีน็อตตรงนี้แล้วก็จะมีตัวนี้ นะอยู่ตรงนี้ มันจะใส่เข้าด้วยกันพอดีเบ๊ะเลย ง่ายๆเลย โชะ เป๊ะแล้วเราก็วางแบบนี้เลย ครับ เราใช้น็อตสีเงินนะมันจะมีน็อตสีเงินกับน็อตสีดำถ้าติดข้างใต้เราจะใช้น็อต น็อตสีเงินเงินนะ แล้วออกแรงนิดนึง ไขควงก็ต้องเป็นไขควงหัวสี่แฉกนะ เป็นน็อตสี่แฉกทั่วไป ฝั่งหนึ่งเนี่ยเราก็ยึดน็อตเพิ่มสองตัวนะฝั่งหนึ่งเราจะยึดน็อตเพิ่มสองตัว รวมเป็นสามตัวเราก็ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย ปุ๊บเราก็จะยกมาอย่างนี้เลย ปุ๊บนะแล้วก็วางคว่ำหน้าตานี้นะเพื่อให้เราทำงานง่ายตรงนี้จะเป็นแผ่นหลังนะ อ่าแผ่นหลังจะมีรูอยู่สี่รูรูอย่างเงี้ยสี่อันนะข้างล่างจะมีสี่ข้างบนตัวนี้มีฝั่งละอีกอันหนึ่งนะตัวนี้เราจะต้องใช้ยึดให้ตรงกับรูข้างใน มันจะมีน็อตตัวยาวกับตัวสั้นนะน็อตตัวยาวเอาไว้ข้างบนด้านนี้ นะน็อตตัวยาวส่วนน็อตตัวสั้นเอาไว้ด้านล่างตัวนี้สี่อันหนึ่งสองสามแล้วก็สี่เดี๋ยวเรายึดน็อตตัวยาวข้างบน ให้พอแบบให้มันอยู่ ครับยังไม่ต้องแน่นมากนะมันจะได้ขยับได้ทำแบบนี้สองฝั่งเลย ปึ๊บแล้วก็ยึดอันนี้สี่รู เราก็มาขันแน่นกันนะ เรียบร้อยแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะเอาจริงๆเสร็จไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ยหน้าตานี้นะ ถ่ายแบบเรียวๆเลย เอาไว้ครับเนี่ยแค่นี้เสร็จละจริงๆมันก็มีแค่สี่ชิ้นเองนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ประกอบสี่ชิ้นจบละแล้วเราก็จะยกตัวเครื่อง ยกตัวเครื่องมาวาง ด้านบนให้มันตรงกับรูน็อตสองอันนี้ถ้าผู้ชายก็ยกคนเดียวได้อยู่ ถ้าผู้หญิงก็แนะนำสองคนนะคนละคนละข้าง อ่ะอันนี้นะเราต้องวางเดินหน้ามาหน่อยหนึ่งนะ แล้วเราก็จะดันสลักเข้าไปนะต้องทำสองฝั่งพร้อมกันนะเรียบร้อย งานเนี้ยบกว่า เค ดี พี แบบเยอะเลยอ่ะ <laughs> เยอะเลยแต่ก็แอบแพงกว่าเล็กน้อยแต่ก็ดูดี น่าจะเป็นนะ cx หนึ่งศูนย์สอง สัมพงสัมผัสอะไรดูดีขึ้นพอสมควรเลยล่ะ นะโลโก้ kawai ปึ๊บ โอ้ตรงนี้ก็ดูเนียนขึ้นมีปุ่มอัดปุ่ม metronome ปุ่มอะไรเงี้ยมีบลูทูธด้วย รับรองเลยว่าตัวนี้ต้องเป็นรุ่นเรือธงของปี สองพันยี่สิบหก แน่นอน อันนี้ก็จะเป็นน็อตนะ มีน็อตอยู่สี่ตัวยึดไว้ข้างใต้ได้เลย ดูงานนะ การงานของเขา ค่อนข้างเนียบ เดี๋ยวนี้แบรนด์ญี่ปุ่นราคาไม่แรงนะ แพงกว่างานจีนนิดเดียวเอง น่าเล่นกว่าเยอะ อายุการใช้งานไม่ต้องพูดถึง ก็เรียบร้อยไปนะครับสำหรับการประกอบ CX หนึ่งศูนย์สอง นะครับผม สิ่งที่เห็นเบื้องต้นเลยก็คืองานเนี้ยบ อันนี้งานเนี้ยบมากนะครับผม ดูดีทุกชิ้นส่วนสไตล์แบรนด์ญี่ปุ่นเลยครับผม นี่ที่วางโน้ตเราตั้งขึ้นมาได้นะ มีฝาสไลด์ปิดคีย์สวยงามนะ ผิวสัมผัสเน้นอีกทีว่าดูดีนะ ตรงนี้เหมือนมีเป็นโลหะเป็นเหล็กด้วย ผิวสัมผัสคีย์เนียนมือสุดๆนะครับ ปุ่มทำให้ดูทันสมัยขึ้นนะ ทั้งซ้ายและขวาเลยปุ่มเปิดหรือว่าแม้แต่สไลด์ volume เองก็ทำให้ดูดีขึ้น คานด้านล่างใหญ่ขึ้นเล็กน้อยนะ ตัวคานด้านล่างใหญ่ขึ้นเล็กน้อย รู้สึกถึงความแข็งแรงมากขึ้น สายอะแดปเตอร์อันนี้ชอบมากเลย สายอะแดปเตอร์ยาวถึง สาม เมตรเลยนะ ยาวถึง สาม เมตรได้ ตั้งแต่ตัวปลั๊กเสียบจนถึงตัวเครื่องเนี่ย สาม เมตร ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครวัดหรอก เมื่อกี้ลองดูกับน้องประมาณ สาม เมตรนะ ค่อนข้างยาวเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวจะมีทดสอบเสียงของตัว CX หนึ่งศูนย์สอง แบบเดี่ยวๆเลยนะ ก็จะมีครูมัตสึผู้น่ารักของเรานะ มาช่วยรีวิวของตัว CX หนึ่งศูนย์สอง เดี่ยวๆให้ แล้วก็จะมี compare ด้วยนะ เดี๋ยวจะมีเปรียบเทียบกับรุ่นพี่เขาอย่าง สองศูนย์สอง ดีไม่ดีต่างกันยังไงนะ เดี๋ยวลองเราลองมาติดตามช่อง PianoUnited กันได้เลยนะครับผม รับรองว่า CX จะเป็นรุ่นเรือธงในปีหน้าของ kawai อย่างแน่นอนทั้ง CX หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ CX สองศูนย์สอง เลย สนใจ CX Series นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ PianoUnited นะครับ มีถึง สอง สาขาเลย ทักมาได้ทุกทุกช่องทางเลยนะครับผมยินดีบริการจากใจร้านเล็กๆอย่างเรานะครับผม ขอบคุณมากครับ